ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง พ้อกันคลิปนี้กับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ สามนอยมัดรวมวันนี้เนาะค่ะ เป็นจังไดค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้นะคะ สอบผ่านกันแน่บ่น้อนะคะ สามนอยมัดรวมวันนี้ มื้อนี้วันที่ 2 เนาะค่ะ วันที่ 2 ค่ะ เมื่อวานนี้ก็น็อกเนาะค่ะ บ่ได้ลงแนวทางเนาะค่ะ มื้อนี้ลุยงานกันต่อเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ลุยงานกันต่อนะคะ ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะ พี่น้อง ก่อนจะเข้าแนวทางเนาะค่ะ แอดขอเวลาก่อน เพราะว่าเวลาของการลงงานมันต้อง 8 นาทีขึ้นทุกช่องเนาะค่ะเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดฟ้าวกะจังมากอเบิ่งเอาเนาะค่ะ รีเบิ่งเอาเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้กะเป็นคลิปสามนอยเนาะ สำหรับลาวพัฒนาชุดบนขอพักก่อนเนาะค่ะ แอดทำพิธีคัดเน้นคักๆ ก่อนเนาะค่ะ ฝึกสูตรคักๆ ก่อนเด้อพี่น้อง ฝึกแกะสูตรเน้นๆ ก่อนเนาะค่ะ เนื่องจากว่าเช้านี้บนเฮาไปบ่ได้เนาะค่ะ บนไปบ่ได้หลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่เลข 1 เข้ามานี่สแลกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวอื่นก็ยังพอไปได้อยู่เนาะ แต่พัด 1 เข้ามารัวๆ นี่ไปบ่ได้เนาะค่ะ แพ้ 1 พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ แนวทางของรัฐบาลไทยชุดพิเศษเข้าบนล่างเนาะ พี่น้องก็จะเห็นคลิปอยู่เนาะค่ะ ชุดพิเศษเข้าบนล่าง ชุดตารางเซียนสารคามนี่ แอดว่ามันจะเบิ่นเนาะ แถวบนได้ 56 แถวล่างก็ได้ 56 คิดว่ามันจะเบิ่นเนาะค่ะ สุดท้ายกะประกบคู่กันได้อยู่ที่ 65 เนาะค่ะ น่าเงิดพี่น้อง แอดเงิดอยู่ค่ะ หลักร้อย 6 มาสามงวดติดเนาะค่ะ นอกจากหลักร้อย 6 มาแล้ว หลักสิบ หลักหน่วยนี่ยังติด 6 อีกเด้พี่น้อง ถึงแต่ 606 662 มา 665 อีก งวดหน้ามันสิ 66 หยังล่ะ 669 บ่ค่ะ หรือสิ 667 เนาะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นไปได้ แอดยังเงิดบ่ทันเซาอยู่ค่ะ ว่ากันต่อ <coughs> สำหรับเลขเด่นทั้งที่มันชน 5 หลายๆ งวดที่แล้ว งวดนี้มันก็ชนอีกพี่น้องเนาะค่ะ หลายสูตรที่มันชน 5 งวดนี้เดินแต้ม เดินที่ตัวเดียวเลยนะคะ กะชนอยู่ที่ตัวเดียว ตำแหน่งเก่า สูตรเก่าหมดเลยเนาะค่ะ แอดจะเอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ว่า งวดนี้เฮาเด่นตัวใด เลขเด่นตัวเดียว ก็ได้สูตรอยู่ได้ตัวเดียวกันกับชนอยู่ในสูตรหมู่นั้นคือกันเนาะค่ะ งวดนี้ฟันปักหลักไว้ที่เม็ดนี้คือกันเนาะค่ะ ที่เด่นตัวเดียวแล้วก็ชนหลายสูตรในเล่มเนาะค่ะ งวดที่แล้วเด่นตัวเดียวของเฮาได้เลข 5 อยู่ในสูตร อยู่ในเล่ม ชนเลข 5 เยอะเลยค่ะ สูตรหมู่นั่นล่ะ หมู่ที่มันบ่ทันหลุด งวดนี้สูตรตัวเดียวกับอยู่ในเล่มชนกันอีกตำแหน่งเก่าพี่น้องค่ะ แอดกับมันเป็นมันคือกันล่ะเนาะค่ะ งวดนี้สิมาบ่ เป็นไปได้บ่พี่น้องว่าเนาะค่ะ แนวทางเนาะมันบ่ทันได้ออกมันก็เป็นไปได้เบิดล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เป็นไปได้เบิด ออกแล้วพุ้นละจั่งได้ว่า โอ้ย ว่าแล้วเนาะค่ะ ถ้าบ่ทันออกมันเป็นมันนะคะ ทางวังหนึ่งหั้นนี่ สูตรเด่นล่างตัวเดียวก็ได้ 1 กันไปตามๆ กันหมดนะ ของแอดก็ได้ 1 คือกัน แต่แอดบ่มัก แอดบ่เว้าถึงเลข 1 ล่างเลยเนาะค่ะ งวดที่แล้ว สูตรแอดก็ชนอยู่ที่เลข 1 หลายสูตรคือกัน แต่บ่มัก บ่เอาขึ้นมาเว้า บ่จับเด่นพร้อม บ่จับฟันเลยเนาะค่ะ บ่จับเข้าไปเลย เพราะว่าแอดบ่มัก <laughs> คันเพิ่นหลายท่านจะบอกว่า เซียนเฮ็ดแนวทาง เป็นหยังจั่งชอบจับแต่เลขมักเจ้าของ มีคำถามหลาย มีคอมเมนต์แบบถามแบบนี้หลายเนาะค่ะ บ่แม่นยูทูบบ่เบิ่งช่องกันเด้พี่น้อง ก็เบิ่งอยู่เด้ค่ะ ก็เบิ่งว่าคอมเมนต์ช่องใดเพิ่นว่าจั่งใดจั่งใด โดยรวมแล้วคือโดนทุกช่องเนาะค่ะ โดนทุกช่อง คอมเมนต์บ่สร้างสรรค์เนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดแนวทางเพิ่นเฮ็ดระบบดีหมดคือกัน เพิ่นก็ยังโดนอยู่ ประสาหยังแต่เฮาช่องน้อยๆ ระบบเฮาก็บ่ได้ดีเยี่ยมส่ำเพิ่นยังโดน มันบ่แปลก เพิ่นดีคักแล้วโดน นี่ล่ะ มันน่าแปลกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอา เดี๋ยวจั่งไปว่ากันที่แนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ ถ้าอย่างช้าก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอผ่านไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ยังสูตรเฮายังเฮ็ดบ่ทันแล้ว ยังหลายเนาะค่ะ ยังหลายสูตร ขอจับคักๆ ก่อนเนาะค่ะ นะคะ เอาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ก็ส่วนลาวพัฒนาเฮาก็ลงไปแล้วเนาะค่ะ ส่วน 10 หน่วยบนก็คัดออกมาอยู่ดอก แต่แอดบ่มั่นนะคะ มันระยะหน่อยมื้อนำ แล้วก็บนมันเฮ็ดยากนะคะ บนเฮ็ดยาก ก็เลยต้องเอาไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอาไว้ซะก่อน ค่ะ ไปเบิ่งของแอดเลยนะคะ ของแอดวางเลขติดบนล่างวันนี้ที่ 517 นะคะ 517 มาได้สามรอบสามนอยนะคะ 517 มาได้สามรอบสามนอยพี่น้องนะคะ กะจับเด่นวันนี้เนาะค่ะ 0 กับ 7 08 03 78 73 สามตัวหางเดียวก็คือ 705 เนาะค่ะ 705 เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับเลขติดบนล่าง 517 มาได้สามรอบเด้อค่ะ สามรอบสามนอยเนาะค่ะ สามรอบสามนอยค่ะ ไปเบิ่งของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้า สามนอยมัดรวมวันนี้น้องต้าเนาะค่ะ วันที่ 2 เดือน 10 67 จับเด่นที่ 8 กับ 3 84 85 89 34 35 39 สามตัวหางเดียวคือ 683 ค่ะ แนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง อย่างน้อยกะรัฐบาลไทยเฮานำร่องไปอยู่ที่บนล่างแล้วค่ะ งวดนี้กะถือคือแนวทางเฮาลงเอาลงหลายสูตรเนาะค่ะ ให้พี่น้องเลือกตามเอาว่า พี่น้องมักแนวทางสูตรใดเนาะค่ะ เลือกตามเอา เอา คลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง แคปเอาแนวทางสามนอยมัดรวมวันนี้เนาะค่ะ แคปเอา แอดถ้าเวลาพอแอดจะลงรัฐบาลไทยจักคลิปเนาะค่ะ ว่าจะเป็นอันใดนั่นจั่งเบิ่งกันต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ